สวัสดีทุกท่านนะคะที่รอเรื่องเทพกระบี่มรณะอยู่ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะเราก็มาต่อกันในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเจี้ยนเฉินข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายเชื่อฟังเราอย่าบังคับให้เราต้องใช้กำลังหากเจ้าทำให้พวกเราต้องลงมือเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างเสือดาวทมิฬจองเจียนเฉินซึ่งไม่ได้พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียวเจียนเฉินหัวเราะเบาๆและเปิดเผยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรังเกียจในขณะที่เขาพูดว่าเจ้าเป็นแค่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเจ้าไม่มีคุณสมบัติพอที่จะมาพูดเช่นนี้กับข้าวันนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้าจะสามารถจับข้าหรือพวกเจ้าต้องตายทีละคนด้วยน้ำมือของข้าขณะที่เขาพูดแสงปราณกระบี่เปล่งประกายสลัวก็เริ่มไหลเวียนรอบกระบี่วายุโปรยหลังจากนั้นร่างของเจียงเฉินก็พลามัวในขณะที่เขาเคลื่อนไปยังกลุ่มทหารรับจ้างในไม่ช้าเขาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งต่อหน้าทหารรับจ้างที่อ่อนแอที่สุดแล้วก็เหวี่ยงกระบี่ด้วยความเร็วที่น่าทึ่งเจ้าหล่นหาที่ตายเจ้าคนปากดีเจ้าช่างหยิ่งยโสเช่นเดียวกับที่เจียนเฉินก็เริ่มเคลื่อนไหวสมาชิกคนอื่นๆของกลุ่มทหารรับจ้างเสือดาวทมิฬก็ร้องออกมาด้วยความโกรธเมื่อพวกเขาพุ่งเข้าใส่ พับพับพับในทันใดที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเจียนเฉินก็แทงเข้าไปในลำคอของทหารรับจ้างสามคนด้วยความเร็วดุจสายฟ้าเนื่องจากการโจมตีของเจียนเฉินเกิดขึ้นอย่างฉับพลันเซียนระดับสูงขั้นต้นจึงไม่มีเวลาตอบโต้เลยกระบี่วายุโปยเจาะเข้าไปในลำคอแล้วก็ปลิดชีพของพวกเขาเจียนเฉินดึงกระบี่ออกมาโดยไม่ลังเลและก็เริ่มต่อสู้กับทหารรับจ้างเสือดาวทมิฬอย่างดุเดือดแม้ว่าพวกเขาจะได้เปรียบในเรื่องของจำนวนแต่จำนวนศัตรูที่พยายามทำร้ายเจียนเฉินนั้นมีเพียงประมาณเจ็ดคนเท่านั้นที่เหลือก็ล้อมรอบเจียนเฉินเอาไว้เพื่อที่เขาจะได้ไม่มีทางหนีในเวลาเดียวกันพวกเขาจะสามารถกระโดดเข้ามาได้ตลอดเวลาเพื่อให้ความช่วยเหลือหากจำเป็นในบรรดาทหารรับจ้างเจ็ดคนที่ต่อสู้กับเจียนเฉินมีเซียนผู้เชี่ยวชาญห้าคนเซียนระดับสูงสองคนกลุ่มทหารรับจ้างเสือดาวทมิฬไม่ได้โง่พวกเขารู้ว่าคนที่สามารถสร้างความโกรธแค้นให้กับตระกูลเทียนซ่งได้นั้นคงไม่ใช่คนอ่อนแอเซียนผู้เชี่ยวชาญห้าคนจึงโจมตีเขาในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามเจียนเฉินจัดการกับเซียนผู้เชี่ยวชาญห้าคนและเซียนระดับสูงสองคนได้อย่างง่ายดายก่อนหน้านี้ตอนที่เขาเป็นเซียนระดับสูงขั้นกลางเขาก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับเซียนผู้เชี่ยวชาญหลายคนของตระกูลเทียนซ่งเห็นได้ชัดว่าตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาพัฒนาไปสู่เซียนระดับสูงขั้นสูงสุดแล้วเขาไม่รู้สึกลำบากที่ต้องต่อสู้กับทหารรับจ้างเหล่านี้ตอนนี้เขาอยู่ห่างจากระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญเพียงหนึ่งก้าวเท่านั้น แม้ว่าการเพิ่มขึ้นจากขั้นกลางถึงขั้นสูงสุดเป็นขั้นตอนธรรมดาแต่ความแข็งแกร่งของเจียนเฉินเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงเวลานี้ตอนนี้เขามีพลังของเซียนระดับสูงขั้นสูงสุดการโจมตีพร้อมกันจากเซียนผู้เชี่ยวชาญห้าคนจึงเป็นเรื่องง่ายเนื่องจากเขามีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้กระบี่ของเจียนเฉินนั้นหาตัวจับยากในเรื่องความเร็วไม่ว่าจะเป็นการโจมตีและการป้องกันด้วยความเร็วแสงที่เหลือเชื่อกระบี่วายุโปยังคงปะทะกับอาวุธเซียนชิ้นอื่นทำให้เกิดเสียงดังสนั่นไปทั่วจากการปะทะกันแต่ละครั้งพลังเซียนที่แข็งแกร่งจากอาวุธจะแพร่กระจายผ่านพื้นดินทำให้ฝุ่นและควันนั้นกระจายไปทั่วอากาศ กระบี่ของเจียนเฉินเพิ่มความเร็วขึ้นมากยิ่งขึ้นมันปิดกั้นอาวุธเซียนที่เข้ามาจากนั้นมันก็พุ่งออกมาราวกับสายฟ้าผ่าเจาะทะลุคอของเซียนระดับสูง ชาลีเฉิงปูปิงเมื่อเห็นคนสองคนเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเหล่าทหารรับจ้างเสือดาวทมิฬก็ส่งเสียงร้องอันเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียคนทั้งสองคนที่สนิทสนมกับคนที่เพิ่งเสียชีวิตคำรามยังโกรธแค้นทันทีพวกเขาพุ่งเข้าใส่เจียนเฉินเจียนเฉินหลบออกจากวงล้อมของเซียนผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เริ่มต่อสู้กับเซียนระดับสูงอย่างดุเดือดหลังจากที่กระบี่ของเขาวูบวาบทหารรับจ้างก็ถูกแทงที่คอและหัวใจพวกเขาก็ต้องจบชีวิตลงเช่นกันเจ้ากล้าฆ่าสมาชิกของกลุ่มทหารรับจ้างเสือดาวทมิฬหรือเจ้ารนหาที่แล้วเจียนเฉินหัวหน้ากลุ่มเริ่มโกรธจัดจากที่เห็นผู้คนมากมายต้องตายด้วยน้ำมือของเจียนเฉินเขารีบพุ่งเข้าไปแล้วก็ใช้หอกยาวแทงเข้าใส่เจียนเฉิน ราวกับว่าเจียนเฉินนั้นมีตาอยู่ด้านหลังศีรษะเขาหันหลังกลับแล้วก็ใช้กระบี่ยาวแทงออกไป เคร่งเสียงของเหล็กปะทะกันอย่างแรงเมื่อกระบี่วายุโปรยสีเงินและหอกยาวปะทะกันกลางอากาศ ในขณะที่ทั้งสองนั้นต่อสู้กันเจียนเฉินก็ไม่ได้ก้าวถอยหลังไปเลยเขาก้าวผ่านหอกไปทางด้านหน้ากระบี่คมส่องแสงประกายและแทงเข้าไปที่ลำคอของหัวหน้าทหารรับจ้างเสือดาวทมิฬ หลังจากเสียงเลือดสูบฉีดก็มีปลายดาบเปื้อนเลือดปรากฏขึ้นที่อีกด้านหนึ่งของคอของหัวหน้าหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างเสือดาวทมิฬเริ่มแข็งทื่อขณะที่จ้องกระบี่ในลำคออย่างไม่เชื่อสายตา ตาดำของเขากลิ้งไปมาอย่างโกรธเกรี้ยว เมื่อเขาจ้องมองเจียนเฉินและพูดด้วยความยากลำบากว่า เออ ข้า ข้าจะ ข้า ข้าตายด้วยมือของเจ้าได้อย่างไรกัน หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าคากิว เมื่อเห็นหัวหน้าของตัวเองถูกแทงคอ ท่าทีของทหารรับจ้างทั้งหมดก็เปลี่ยนไป หลังจากยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง พวกเขาทั้งหมดก็เริ่มตะโกนด้วยความตกใจ เขาฆ่าหัวหน้าคากิว พี่น้องของข้า ข้าขอล้างแค้นให้กับการตายของหัวหน้า ล้างแค้นให้กับหัวหน้าคากิว ทุกคนเดินหน้าฆ่าเจียนเฉินคนนี้ ทันใดนั้นทหารรับจ้างก็เริ่มมีแรงบันดาลใจขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อพวกเขาพุ่งเข้าใส่เจียนเฉิน พวกสิ้นคิด เจียนเฉินหัวเราะเยาะเมื่อเขาดึงกระบี่ออกมา ใบมีดส่องแสงขณะที่พุ่งเข้าหาผู้คนที่ด่าหน้าเข้ามา และแทงทะลุคอของอีกสองสามคน ร่างของเจียนเฉินเปล่งประกายผ่านฝูงชนอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาแทงคนที่อยู่ใกล้อย่างดุเดือด ทหารรับจ้างที่ต่อสู้กับเขาล้มลงทีละคน เมื่อเผชิญหน้ากับกระบี่ที่ยอดเยี่ยม คนที่เป็นเซียนระดับสูงก็ไม่มีความสามารถในการป้องกันตนเอง แม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญก็ไม่สามารถทนได้นานนัก ในช่วงเวลาสั้นๆ ทหารรับจ้างอีกสิบคน เสียชีวิตด้วยกระบี่ของเจียนเฉิน ทิ้งเซียนผู้เชี่ยวชาญไว้สองคนแล้วก็เซียนระดับสูงอีกสี่คน คนทั้งหกคนก็ไม่กล้าสู้ พวกเขามองหน้ากัน พวกเขารู้ว่าจุดจบของเส้นทางนี้คือความตาย ทางเดียวที่เหลือคือการหนี เมื่อพวกเขาคิดเช่นนี้ทั้งหกคนจึงแพร่กระจายออกไปสี่ทิศทางโดยไม่ลังเล พวกเขาพยายามที่จะหนีจากเจียนเฉิน เจียนเฉินเย้ยหยันสายตาของเขากวาดไปทั่ว ทั้งพื้นที่ ในที่สุดก็หยุดที่ทหารรับจ้างที่เป็นเซียนระดับสูง ร่างของเขาสั่นไหวเล็กน้อยขณะที่เขาไล่ตามเซียนระดับสูงคนนั้นไป สำหรับทหารรับจ้างอีกห้าคน เจียนเฉินไม่สนใจพวกเขา เซียนระดับสูงพยายามหลบหนีจากการตามล่าของเจียนเฉินสุดชีวิต แต่เจียนเฉินก็เข้ามาขวางในพริบตา เจ้า เจ้ากำลังจะทำอะไร เมื่อเห็นเจียนเฉินปรากฏตัวตรงหน้าเขา ใบหน้าของทหารรับจ้างก็ซีดเซียว เขาเริ่มตัวสั่นแล้วก็ดึงอาวุธเซียนของเขาออกมาอย่างรวดเร็ว กระบี่วายุโปยหายไปจากมือของเจียนเฉิน ในขณะที่เขายืนกอดอก เขากำลังมองดูทหารรับจ้างที่อายุใกล้เคียงกับเขา เขาพูดอย่างเฉยเมยว่า เจ้ายังอยากมีชีวิตอยู่อีกหรือไม่ แน่นอน ทหารรับจ้างคนนั้นตอบทันที แต่คำถามนั้นก็ได้ถูกบันทึกไว้ในใจของเขา และท่าทางของเขาก็มีความหวังมากขึ้น เมื่อเขาถามอย่างอ้อนวอนว่า เจ้าจะปล่อยข้าไปใช่หรือไม่ การปล่อยเจ้าไปจะไม่สร้างความแตกต่างให้ข้ามากนัก และการฆ่าเจ้าก็ไร้ความหมายเช่นกัน ตราบใดที่เจ้าร่วมมือกับข้าและบอกสิ่งที่ข้าต้องรู้ ข้าจะปล่อยเจ้าไป ทหารรับจ้างโล่งใจเมื่อได้ยินเจียนเฉินพูดเช่นนั้น ได้ หากเจ้าปล่อยข้าไปข้าจะบอกทุกอย่างที่ข้ารู้ทั้งหมด เจียนเฉินพยักหน้าและพูดว่าตระกูลเทียนซงใช้วิธีใดในการจัดการกับข้าและกลุ่มของเจ้ารู้จักข้าได้อย่างไร ทหารรับจ้างตอบทันทีว่าตระกูลเทียนซงใช้สมาคมทหารรับจ้าง โดยมอบเงินรางวัลหนึ่งหมื่นเหรียญม่วงสำหรับค่าหัวของเจ้า ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็เผยลักษณะบางอย่างของเจ้า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงรู้จักเจ้าทันที ตระกูลเทียนซงต้องการจับเป็นเจ้า เจี้ยนเฉินขมวดคิ้วการที่ตระกูลเทียนซงตั้งค่าหัวเขาเอาไว้สูงขนาดนี้ มันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมาย หลังจากลังเลครู่หนึ่งดวงตาของเจียนเฉินก็ส่องประกายแจ่มใส ในขณะที่เขายิ้มแย้มและพูดว่าเอาละข้าจะปล่อยเจ้าไปแล้วกัน แต่เจ้านั้นต้องทำงานอย่างหนึ่งให้กับข้า งานอะไร หากข้าซูเคอลิน สามารถหาวิธีได้ ข้าจะทำมันแน่นอน ทหารรับจ้างคนนั้นปฏิญาณตนด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยวเป็นพิเศษ และหวังว่าเจียนเฉินนั้นจะเชื่อเขา เมื่อเจ้ากลับไปที่เมืองเวก ข้าอยากให้เจ้ากระจายข่าวให้ทั่วว่าข้าอยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูร ข้าต้องการให้ทุกคนรู้ว่าข้าอยู่ที่นี่ เจ้าเข้าใจหรือไม่ เจียนเฉินจ้องหน้าเขาตาไม่กระพริบ เข้าใจ ข้าเข้าใจแล้ว แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเจียนเฉินนั้นมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ทหารรับจ้างคนนี้ก็ยังตอบเขาทันทีโดยไม่ถามคำถาม เขากลัวว่าตัวเองจะทำให้เจียนเฉินโกรธและเขาอาจจะต้องจบชีวิตลงที่นี่ เจียนเฉินใช้เวลาคิดต่อครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดต่อว่า บอกพวกเขาด้วยว่าข้านั้นบาดเจ็บสาหัสเข้าใจหรือไม่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไม่ต้องกังวล ข้าจะบอกทุกคนอย่างแน่นอนในสิ่งที่เจ้าต้องการให้ข้าพูด ทหารรับจ้างรีบตอบกลับ เจี้ยนเฉินพยักหน้าและโบกมือเจ้าไปได้ราวกับว่าชายคนนั้นได้รับการนิรโทษกรรม เขาก็เริ่มวิ่งเร็วเท่าที่เขาจะทำได้ เขาอยากจะไปให้ไกลจากจุดนั้น ตัดสินจากท่าทางดูเหมือนว่าเขากลัวว่าเจียนเฉินจะเปลี่ยนความคิดแล้วก็ฆ่าเขา เจียนเฉินมองดูซากศพจำนวนมากบนพื้นดิน และยึดเข็มขัดมิติของพวกเขา เมื่อเดินเข้าไปในบริเวณที่สะอาดเขาก็เริ่มค้นสิ่งของในเข็มขัดมิติแต่ละชิ้น ในตอนท้ายมีแกนอสูรมากกว่าหนึ่งร้อยชิ้น เหรียญม่วงจำนวนมากถึงสามร้อยเหรียญ และของอื่นๆที่จำเป็น ตอนที่หนึ่ง ร้อยสี่สิบหก เจี้ยนเฉินมองผ่านแกนอสูรทั้งหมดของทหารรับจ้างเสือดาวทมิฬ ในบรรดาแกนอสูรหนึ่งร้อยอัน อันที่ดีที่สุดคือแกนอสูรระดับสาม และที่เหลือก็คือแกนอสูรระดับสอง ปริมาณของแกนอสูรที่ถูกเก็บรวบรวมอย่างระมัดระวังนั้น เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทหารรับจ้างอยู่ในเทือกเขามานานเพียงใด มันเป็นความอัปยศที่เกิดจากความโลภของเขา หลายคนสูญเสียชีวิตด้วยน้ำมือของเจี้ยนเฉิน และการเก็บเกี่ยวอันแสนเข็ญของพวกเขาก็เสียเปล่า เพราะแกนอสูรตกไปเป็นของเจี้ยนเฉิน รางวัลจากการทำงานอย่างหนักของพวกเขาหายไปในพริบตา เจียนเฉินเก็บแกนอสูรหนึ่งร้อยอันไว้ในเข็มขัดมิติของเขาอย่างมีความสุข แม้ว่าโดยส่วนตัวเขาจะหาแกนอสูรได้ยี่สิบหรือสามสิบอันในแต่ละวัน แต่แกนอสูรเหล่านี้ก็มีประโยชน์มาก เขาสามารถใช้หนึ่งร้อยอันไปกับการบ่มเพาะได้หลายวันทีเดียว ข้าหวังว่าทหารรับจ้างจะทำงานที่ข้าสั่งได้สำเร็จ หนึ่งหมื่นเหรียญม่วงเป็นเงินรางวัลที่สูงไม่ใช่น้อย ข้าเอาหัวเป็นประกันว่ามีทหารรับจ้างจำนวนมากที่ถูกล่อลวง เจียนเฉินพึมพำกับตัวเองก่อนที่จะเปิดเผยรอยยิ้มที่คาดหวัง ข้าหวังว่าจะมีแกนอสูรในกระเป๋าของพวกเขาเพียงพอที่จะเป็นแหล่งกำไรที่ยอดเยี่ยม ผลตอบแทนของความโลภคือความตาย เนื่องจากพวกเขากำลังพยายามจัดการข้า เพราะไม่สามารถต้านทานสิ่งล่อใจได้ พวกเขาไม่สามารถตำหนิข้าได้ว่าเป็นคนไร้ความปราณี ในขณะที่เขาพูด รังสีอำมหิตก็เปล่งออกมาจากเจี้ยนเฉิน <laughs> เจียนเฉินพระเอกนะคะเพื่อนๆ ในอีกสองวันข้างหน้าข้าควรทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่ง ไม่อย่างนั้นถ้าข้าต้องเจอกลุ่มที่แข็งแกร่ง แม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่สามารถจับตัวข้าได้ มันก็คงไม่ง่ายที่จะรับมือกับพวกเขา ยิ่งกว่านั้นข้ายังต้องป้องกันตัวเองจากเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษขั้นสูง ด้วยความแข็งแกร่งในระดับปัจจุบัน การต่อสู้กับเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ข้าต้องปะทะกับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษขั้นสูง นั่นอาจเป็นอันตรายได้ ถ้ามันไม่ราบรื่นข้าอาจจะต้องหนีไป ในขณะที่เมืองเวกนั้นเป็นเพียงเมืองชั้นสามที่มีเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเพียงไม่กี่คน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีให้เห็น เช่นเดียวกับความล้ำค่า ขนนกฟีนิกซ์และเขายูนิคอร์น ไม่มีใครสามารถรับประกันได้ว่าจะไม่มีเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษคนใด ถูกหนึ่งหมื่นเหรียญม่วงล่อลวง และจะไม่มาหาข้าดูเหมือนว่าข้าต้องตัดผ่านเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญให้ได้ เพราะหากข้าต้องต่อสู้กับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ข้าก็อาจมีโอกาสรอด หลังจากที่เขาวางแผนเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ฆ่าสัตว์อสูรอีกต่อไป แล้วก็เดินไปที่ด้านข้างของเนินเขาแทน ที่ซึ่งมีพืชพันธุ์มากมายที่เติบโต ผ่านรอยแตกของผาหินที่สูงชัน เจี้ยนเฉินเดินไปที่กำแพงแล้วก็ผลักหญ้าสูงออกไปเบาๆ เผยให้เห็นรูกว้าง เจียนเฉินค้นพบถ้ำนี้เมื่อสองวันก่อน เจียนเฉินหยิบวัสดุสองสามชิ้นออกจากเข็มขัดมิติ เขาจุดคบเพลิงและเดินตรงเข้าไปในถ้ำ ทางเดินแคบมาก มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเดินข้ามพื้นผิวที่ขรุขระได้ สามารถมองเห็นหลุมได้ทั่วทุกแห่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าถ้ำแห่งนี้ถูกขยายออกไป หลังจากโค้งไปตามทางเดินยาว สามสิบ เมตร ในที่สุดเจียนเฉินก็มาถึงจุดสิ้นสุดของถ้ำ เส้นรอบวงของผนังนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร และมีความสูง สาม เมตร ตรงพื้นนี้ก็ราบมาก แล้วก็ยังมีโต๊ะหินแล้วก็ม้านั่งอยู่ไกลๆ สองวันก่อนเมื่อเจียนเฉินเพิ่งค้นพบ เขารู้ว่ามีคนอื่นเคยอยู่ในถ้ำแห่งนี้มาระยะหนึ่งแล้ว อย่างไรก็ตามฝุ่นหนาๆที่ปกคลุมพื้นดิน แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไม่มีคนเข้ามาที่นี่นานมากแล้ว หลังจากตรวจสอบถ้ำและยืนยันความปลอดภัย เจียนเฉินก็ติดคบเพลิงไว้บนกำแพง และนั่งลงตรงจุดศูนย์กลางของผนังถ้ำ เขาหยิบแกนอสูรระดับสองออกมาเพื่อใช้ในการบ่มเพาะ แน่นอนว่าเขาปลอดภัยกว่าในถ้ำที่ซ่อนอยู่ เมื่อเทียบกับเทือกเขาที่เปิดอยู่ด้านนอก เพราะมันจะทำให้เจียนเฉินสามารถทำการบ่มเพาะได้อย่างอิสระตามที่เขาพอใจ หลังจากการล่าสัตว์อสูรไป สองสาม วันในเทือกเขาอสูร เขาได้สะสมแกนอสูรจำนวนมาก เมื่อเพิ่มจำนวนแกนอสูรหลายร้อยอันที่เขาได้รับจากกลุ่มทหารรับจ้างเสือดาวทมิฬ จำนวนของแกนอสูรที่เจียนเฉินครอบครองก็เพียงพอให้เขาบ่มเพาะได้ตลอดหนึ่งเดือนเต็ม เจียนเฉินไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการขาดแคลนแกนอสูร พลังภายในแกนอสูรนั้นถูกดูดกลืนเข้าสู่ร่างของเจียนเฉินด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง พลังงานอันทรงพลังรวมตัวกันรอบๆร่างกายของเขา และค่อยๆรวมตัวกันเป็นแสงจางๆ เนื่องจากแสงสีฟ้าและแสงสีม่วงส่องสว่างภายในจุดตันเถียนของเขา อัตราการบ่มเพาะจึงเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่า แต่ในเวลาเดียวกันแสงทั้งสองก็ใช้พลังงานของเขาไปมากเช่นกัน เจียนเฉินก็เห็นเพียงส่วนเล็กๆของสิ่งที่เขาดูดซับและบ่มเพาะ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ความเร็วในการบ่มเพาะของเขาก็ยังเร็วกว่าเดิมเล็กน้อย ภายในจุดตันเถียนของเจียนเฉิน พลังเซียนที่แข็งแกร่งเริ่มก่อตัวเป็นกระบี่ที่มืดมัว แม้ว่ามันจะพร่ามัวมาก แต่จริงๆแล้วมันดูคล้ายกับกระบี่วายุโปยของเขา จนถึงจุดที่แม้แต่ด้ามจับของกระบี่ก็เหมือนกันมาก ในขณะที่เจียนเฉินยังคงดูดซับกระแสพลังงานภายในแกนอสูร กระบี่ที่อยู่ภายในตันเถียนของเขาก็เริ่มควบแน่นกับพลังเซียนอย่างช้าๆ ขณะที่มันก็เริ่มขยายออกไปด้านนอก ด้วยความเร็วนี้ข้าจะสามารถตัดผ่านสู่เซียนผู้เชี่ยวชาญได้ในอีกไม่นาน ข้าคาดว่าน่าจะใช้เวลาสิบวันถึงครึ่งเดือน แต่ถึงกระนั้นนั่นก็ช้าเกินไป เจียนเฉินขมวดคิ้วใช้ความคิด เนื่องจากจุดตันเถียนนั้นดึงดูดพลังงานทั้งหมดจากแกนอสูรของเขาไป มันทำให้เขานั้นขุ่นเคืองใจ มาดูกันว่าข้าจะสามารถดึงพลังงานนั้นกลับมาได้หรือไม่ ทันใดนั้นใจของเจียนเฉินก็ส่ายในขณะที่เขานั้นเริ่มจดจ่อกับการดึงพลังงานกลับมาจากแสงทั้งสองในจุดตันเถียนของเขา อย่างไรก็ตามแสงสีฟ้าและสีม่วง ดูดซับพลังงานอย่างรวดเร็ว แม้เมื่อใช้กำลังทั้งหมด เขาก็สามารถรับพลังงานได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แม้จะมีผลลัพธ์เช่นนี้เจียนเฉินก็ยังพอใจเป็นอย่างมาก ด้วยพลังงานจำนวนเล็กน้อยนี้ ความเร็วในการบ่มเพาะของเขาก็เพิ่มขึ้นถึงสองเท่า หากเขายังคงความเร็วในระดับนี้ต่อไป เขาคงต้องใช้เวลาไม่เกินสองวันสามวันก็สามารถตัดผ่านได้ ในธรรม เจียนเฉินกำลังทำการบ่มเพาะอย่างจริงจัง แต่นอกเทือกเขาสัตว์อสูรในเมืองเวก ทั้งเมืองนั้นอยู่ในความโกลาหล เมื่อข่าวออกมาจากปากของทหารรับจ้าง ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่มันก็ยังทำให้ทหารรับจ้างทุกคนใช้ความคิด บุคคลนี้มีเงินค่าหัวสูงถึง หนึ่งหมื่น เหรียญม่วง แม้ว่าเขาจะอยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูร เขาก็ตัวคนเดียวแล้วก็ยังบาดเจ็บสาหัส ดังนั้นความแข็งแกร่งของเขาควรลดลงอย่างรวดเร็ว ข่าวที่ไม่สามารถยืนยันได้นี้ทำให้ทหารรับจ้างจำนวนมาก เดินทางไปที่เทือกเขาสัตว์อสูรด้วยความหวังว่ามันจะเป็นจริง พวกเขาต้องทำให้แน่ใจเพราะว่ารางวัลมันสูงถึง หนึ่งหมื่น เหรียญม่วง และเนื่องจากเป้าหมายเป็นเพียงชายหนุ่มที่เพิ่งจะอายุ ยี่สิบ ปี นี่เป็นงานง่ายๆในสายตาของหลายๆคน ปัญหาเดียวที่พวกเขามีคือการตามหาตัวเขานั้นให้เจอ ด้วยภารกิจที่มีเป้าหมายเช่นนี้ คนจำนวนมากจึงไม่สามารถต้านทานการล่อลวงของเงิน หนึ่งหมื่น เหรียญม่วงได้ ทหารรับจ้างเหล่านี้ก็ไม่กลัว แม้หลายคนจะบอกพวกเขาว่าเป้าหมายในครั้งนี้ไม่ใช่คนที่มีฝีมือธรรมดา และยังเป็นคนที่ทำให้ตระกูลเทียนซงสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ หลังจาก สองสาม วันที่เจียนเฉินนั้นอยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูร หลายเมืองรอบๆเมืองเวกก็ได้ยินข่าวว่าเจียนเฉินบาดเจ็บสาหัส ทหารรับจ้างจำนวนมากเริ่มมุ่งหน้าไปยังเมืองเวก เมื่อเห็นสถานการณ์ที่น่าดึงดูดเช่นนี้ ทหารรับจ้างไม่กี่คนที่มีความมั่นใจในความแข็งแกร่งและโชคของเขา มองไปที่เทือกเขาสัตว์อสูรสำหรับพวกเขาพวกเขาจะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เพื่อประโยชน์ของตนเองเจ็ดวันผ่านไปอย่างรวดเร็วในถ้ำแห่งหนึ่งของเทือกเขาสัตว์อสูรเจียนเฉินนั่งสมาธิอยู่บนพื้นขณะที่เขากำลังบ่มเพาะคบเพลิงบนกำแพงนั่นก็ถูกดับมานานแล้วทำให้มันมืดสนิทจนไม่สามารถมองเห็นมือหรือเท้าของตัวเองได้ สองสามวันที่ผ่านมานี้เจียนเฉินอยู่ในสภาวะของการบ่มเพาะเกือบตลอดเวลาด้วยการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของพลังเซียนภายในเจียนเฉินสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าความแข็งแกร่งของเขากำลังพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะที่เขาบ่มเพาะเขาไม่ขยับหรือเคลื่อนไหวเลยนอกเหนือจากเวลาที่เขาต้องเปลี่ยนแกนอสูรในมือของเขาหลังจากที่เขาสลับแกนอสูรเขาก็จะรีบกลับไปบ่มเพาะทันที เจี้ยนเฉินไม่ได้กินอาหารหรือดื่มน้ำเปล่าในขณะที่ทำการบ่มเพาะเขาหมกมุ่นอยู่กับการทำสมาธิที่ลึกจนแทบไม่รู้สึกหิวหรือกระหายแม้แต่น้อยไม่นานหนึ่งในสามของแกนอสูรในเข็มขัดมิติของเจี้ยนเฉินนั้นถูกใช้ไปหมดแล้วรอบตัวเขาก็มีฝุ่นฟุ้งเล็กน้อยมันมาจากแกนอสูรที่ถูกทิ้งไว้ซ้อนทับกันเป็นชั้นๆจบแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้โหเจี้ยนเฉินค่ะชาร์จพลังใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวต้องรับศึกหนักเพราะมีแต่คนมาตามล่าเขาค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับวานได้ใหม่ในเทพกระบี่มรณะในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ